สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ หรือว่า BamBamtarot นั่นเองนะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราคือปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะไพ่ทุกใบนั้นสับและวางออกมานะคะ ได้แบบปาฏิหาริย์มากๆเลยนะคะ เป็นความหมายที่ดีความหมายที่บวกมากๆ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ support นะคะ ในชีวิตทุกด้านเลยนะ หากเจ้าชะตาที่เข้ามาดูอยู่ในคลิปนี้หากคุณกำลังมีปัญหาอยู่คุณจะได้รับการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่โดยไม่หวังผลใดๆตอบแทนนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างท่วงทันเวลา และคุณจะได้รับพรอันประเสริฐจากพระพิฆเนศพระแม่กาลี ความมั่นคงในชีวิตของคุณกำลังจะเข้ามา บางคนมีข่าวดีเรื่องคู่ เรื่องการมั่นหมายแต่งงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องเงินเงินทองทอง ชีวิตคุณจะมีความสุข คุณเหมือนคุณจะได้รับเมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลงนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่า มีเมตตาใครก็รักใครก็อยากช่วยเหลือคุ้มครองปกป้องดูแลคุณนะคะ หากคลิปนี้นะคะ คุณดูแล้วนะ คุณเชื่อว่าเป็นดวงของคุณเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้นะ ผู้อ่านมองลงไปในไพ่นะคะ ความมั่นคงของไพ่ที่บอกนั้นก็คืออะไรรู้ไหม คนเราชีวิตคนเราคุณอยากจะมีบ้าน คุณอยากจะมีรถ คุณอยากจะมีเงินในบัญชีในแบบที่คุณรู้สึกอุ่นใจนะคะ คุณอยากจะหมดสิ้นจากปัญหาทุกอย่าง คุณอยากจะหมดหนี้ คุณอยากจะเป็นไทย คุณไม่อยากจะมีหนี้แล้วนะคะ คุณอยากเป็นอิสระทางการเงินนะคะ หรือแม้แต่การได้รับโชคลาภเงินทองจากเสน่หา เมตตามหานิยม หรือผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาคอย support ช่วยเหลือดูแลคุณนะคะ คือการช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือแค่เรื่องเล่นๆนะบางคนคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือแบบว่าแบบเป็นคนด้วยกันน่ะ เป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อนฝูง เป็นคนที่ช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่เข้ามารักมาชอบคุณแล้วเขา support คุณในเรื่องของการเงิน แต่บางคนนี่ไม่ใช่แค่คนด้วยกันนะ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่านจะช่วยเหลือคุณนะคะ อะไรที่คุณวาดหวังเอาไว้ในใจคะ คุณอยากมีบ้าน คุณได้ไปขอบ้านขอรถไว้ไหม คุณอยากขอรางวัลใหญ่ๆไว้ไหม ขอเงินก้อนใหญ่ๆไว้ไหม ขอความสำเร็จในชีวิตไว้ไหม โดยรวมๆแล้วคนเราทุกคนนะคะ ต้องการความสำเร็จในชีวิต นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากเนี้ย คือไพ่ทั้งสองแบบไพ่พระแม่กาลีไพ่พิฆเนศนะคะ 3ใบแรกอะ ความหมายคือการให้นะ ให้ลูก ให้ที่ลูกขอไปนะจะให้ลูก ให้ลูกทุกอย่างเลยที่ลูกขอไป แต่ขอให้ถึงเวลา พระองค์มองเห็นว่าช่วงเวลาใดเหมาะสมกับชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องกังวลนะว่าสิ่งที่คุณขอไปแล้วคุณจะไม่ได้ อันนี้ผู้อ่านขอพูดจากหน้าไพ่เลยนะคะ พระแม่กาลีท่านเป็นพระมารดาแห่งจักรวาลที่ท่านรักบุตรท่านทุกคน ไม่ว่าบุตรคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หากคนคนนั้นรู้จักผิดชอบชั่วดีและรู้จักปรับปรุงตัวเอง ไม่ทำผิดซ้ำๆไม่ทำผิดเดิมๆอีกตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ปฏิบัติตนอยู่ในทิศทางที่ดี คุณจะได้รับพรอย่างแน่นอน และจะต้องมีสัจจะด้วย ไม่ต้องกังวลผู้อ่านอยากจะบอกทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะ ตามหัวข้อเลยปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ มันคือปาฏิหาริย์จริงๆที่คุณจะได้รับ คุณเตรียมตัวรับไว้เลยนะ หากคุณเชื่อว่าดวงนี้ ปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ คุณเชื่อว่าดวงดีๆทั้งหมดนี้เป็นของคุณ ให้คุณพิมพ์ยอมรับคำทำนายเลยนะคะ แล้วคุณก็รอรับปาฏิหาริย์ได้เลย บางคนอาจจะเกิดขึ้นช้า เกิดขึ้นเร็ว ไม่เท่ากันนะ ก็ขอให้ รอนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะได้ทุกอย่างตามที่ไพ่บอก บางคนอาจจะมาทีละอย่างนะคะ ยังไงก็ขอทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังนะคะ ผู้อ่านขอพูดก่อนใครเลยว่า รับทุกคำทำนายดีๆจากหน้าไพ่และขอให้ปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้ การช่วยเหลือ support ทั้งหมดนี้จากท่านพ่อคเนศท่านแม่กาลีบังเกิดขึ้นกับลูกคนนี้นะคะ นับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตเลยนะ เจอกันใหม่นะคะ ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะ ผู้อ่านจะเอาลงทั้ง Facebook YouTube TikTok เลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ